ライダー
อะตุ๋ยอะตุ๋ย นายกำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
กำลังคิดอยู่นะบีสองได้เวลา
ได้เวลา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้
แฟนพันธุ์แท้
ผมขอใส่กับมือแล้วกัน ใส่กับมืออย่างนี้ฮะ สมมตินี่คือควยของคุณนะครับ ยาวยาวใส่แล้วก็ล็อกนะครับ
し、アタッチメントを操ることができるのである。
ยาบ้า ยาบ้า ยานรก ยาบ้า ยาบ้า ยาสกปรก ยาบ้า ยาบ้า ยาของใครยา